เห็นมีวันนี้มีเดมอนมาด้วยใช่ไหมครับเดมอนทีมเดมอนนะ
ใช่ใช่
พี่เดพี่เด แล้วก็พี่เบนซ์
เป็นเดมอน
อ่าเบนซ์เดมอนพี่เด
แล้วก็เบนซ์ อี เก้าสอง เอช จีเค
อ่า
อืม
แล้วก็พี่โก้
โลโก้ครับ
โกโก้ใช่
มาเยอะนะวันนี้
เนี่ยเร็วๆเนี้ยไม่อาทิตย์หน้าก็สิ้นเดือน จะเอารถเข้ามาให้พี่หงอด
ได้ครับ
จัดการให้
ยินดีครับ
step แบบว่า
เริ่มแบบไหน
ขอแบบ เริ่มต้นก่อน
นี้เนี่ยเปิดแบบสุด angle ของมัน
ใช่ท้ายเข้าเลย
ใช่ ก็เลยแบบอยากให้รู้ไงเพราะว่าปกติถ้าโยนธรรมดาก็นั่งไปแล้ว
อ่า
มีคันนี้ช่วงล่างได้พอดีก็เลยใส่ให้ดูเลย
ใช่ ครั้งแรกที่นั่งคันเนี้ย หวิว วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมมาที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับผมเราจะมาคุยกับทีมขับยี่สิบสี่นะครับผมพี่ก๊อฟนั่นเองนะครับทีมของพี่ก๊อฟนะครับ ว่าการซ้อมในวันนี้นะครับเตรียมความพร้อมในการแข่งสนามที่หนึ่งนะครับผม จะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไป นั่งคุยกับพี่เขากันนะครับ ไปครับผม ตอนนี้ยืนคุยกับพี่เขาตั้งนานแล้วพี่เขา ไม่คุยด้วย เงียบเลยไปครับ ทางด้านขวามือผมนะครับขวาหรือซ้ายเนี่ยทางไหนขวาไหนซ้ายอ่าขวา
อืม จะดิฟไหวไหมเนี่ย
<laughs> อ่าอันนี้พี่หงอนนะครับเป็นทีมสวิตนะครับวีโลบาใช่ไหมพี่อ่าครับผม
ครับ
ก็วันนี้ซ้อมเป็นไงบ้างครับพี่รถ
รถ
เป็นไงบ้างอาการ
โคตรแรงเลย
แรงไหม
ยังไม่ได้ขี่เลย
แรงแรงมาก
แรงจัดไม่ได้ขี่เลย
อาการเป็นไงพี่
น่าจะกระบอกคลัตช์หลุด
อืม
มาเป็นปั๊มคลัตช์แบบ กระบอกลูกปืนอยู่ข้างในกระบอกไฮดรอลิก
อ๋อ
และจุ่มน่าจะจุ่มเลย
คลัตช์หาย
น่าจะกระบอกน่าจะปั๊มหลุดกระบอก
อืม
แล้วมันอยู่ข้างในเกียร์ด้วยมันทำอะไรไม่ได้ต้องรื้อเกียร์
ครับ ยกเกียร์ลงอย่างเดียวอืมครับผมแล้วก็เราก็อย่างน้องๆหรือว่าเพื่อนๆในทีมเป็นไงบ้างครับพี่
ใช่ ก
สำหรับ็วันนี้
สนุกสนาน รถมิสไซล์
รถถังฝั่งธน ไม่ใช่ฝั่งธนดิก็ฝั่งปทุมเนี่ยพี่
ฝั่งปทุม
อยู่อยู่สวยมาหลายสัปดาห์นะ สัปดาห์นี้รู้สึกจะเริ่มยับขึ้นเรื่อย
ก็
เริ่มจะรอบคันแล้ว
ของผมเนี่ยก็คือกับโปรเจกต์ที่กำลังจะเริ่มต้นก็อาจจะต้องให้พี่หงอด นะครับช่วยดูแลเรื่อง body ก่อนเลยอันดับแรก
ครับ
เอา step แบบพื้นๆก่อนนะพี่
ๆก็ถอดล้อวิ่งเนี่ยพื้น
ตามอาจารย์เลยครับผม เห็นมีวันนี้มีเดมอนมาด้วยใช่ไหมครับเดมอนทีมเดมอนนะพี่เดพี่เดแล้วก็พี่เบนซ์
ใช่ใช่ เบนซ์เดมอน
อ่าเบนซ์เดมอนพี่เด
แล้วก็เบนซ์ อี เก้าสอง เอช จีเค
อ่า
อืม
แล้วก็พี่โก้
โลโก้ครับ
โกโก้ใช่
มาเยอะนะวันเนี้ย
ใช่อันนี้เยอะเยอะ
วันนี้ได้ไปลองนั่งตอนที่พี่เดขับ
เอช จี เค
ใช่ใช่ใช่เจมดีนนะรถทรงเจมดีนเลย
เป็นไง
โหโยนใจหายพี่โยนโยนเหมือนผมไม่มีอยู่ในรถแต่โยนทิ้งเลยอ่ะ
โยนเหมือน โยน โยนเหมือนเจมส์ดีน
โอ้โหพี่
เหมือน
ใช่โยนแบบว่าคือตอนแรกก็ไม่คิดว่าเขาจะโยนแบบนั้นนะเขาโยนแบบว่าเอาท้ายเข้าเลยพี่
โยนปิวเลยโยนปิวทั้งคัน
ใช่แต่รถมีน็อตด้วยพี่มีฉีดด้วย
อืม
ก็สนามที่หนึ่งวันที่สิบหก
ถึงสิบแปดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบหกสิบหก
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเมษา
เมษา
ใช่เมษา
หลังสงกรานต์
อ่ะครับผมก็
เล่นสงกรานต์ก่อนแล้วแข่งรถต่อ
สงกรานต์เขาไม่ให้เล่นพี่ปีนี้
เชียงใหม่เชียงใหม่
อ๋อโอเคเชียงใหม่เล่นได้ใช่ปะ
คูเมือง
ก็เดี๋ยว step ต่อไปเนี่ยผมอ่ะ
อืม
น่าจะภายในเนี่ยเร็วๆเนี้ยไม่อาทิตย์หน้าก็สิ้นเดือนจะเอารถเข้ามาให้พี่หงอด
ได้ครับ
จัดการให้
ยินดีครับ
step แบบว่า
เริ่มแบบไหน
ขอแบบเริ่มต้นก่อนกับที่เขาเรียกว่าอะไรอะ step ของผู้เริ่มต้นที่จะฝึก drift
อืม
ว่าจะต้องเป็น step ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมว่าจะขออนุญาตพี่หงอดเข้าไปถ่ายแล้วก็ขอความรู้เบื้องต้นให้เพื่อนๆที่กำลังชมคลิปอยู่เนี่ยได้ความรู้เกี่ยวกับการเริ่มต้นจะทำรถ
ได้ครับ
drift หนึ่งคันเนี่ยจะต้องเริ่มแบบไหนจะต้องเป็นท่าไหนแล้วก็
ได้ครับยินดีครับ
แล้วก็อาจจะเป็นเหมือนกับอ่าเขาเรียกว่าทำเป็น story ไปเรื่อยๆแต่พี่หงอดจะจัดการให้หมดเลยเรื่องวางเครื่องก็ได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับ
ได้หมด
ได้หมด
จัดให้ได้หมด
อย่างเดียวที่ไม่ได้คือซื้อน้ำมันมาเติมให้ต้องไปซื้อเอง
แสแสดงว่าต้องมีประเด็นใช่ไหม
เออ
ซื้อน้ำมันไปเติมเอง
อ๋อพี่พี่ต้องพี่พี่ต้องซื้อเองด้วย
ไม่เพราะพี่ใส่เต็มถังไปให้
อืม <laughs>
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะครับดู
บรรยากาศ
ชมบรรยากาศในการซ้อมของวันนี้นะครับอันนี้ที่เราถ่ายเนี่ยคือมืดแล้ว
อืมดูบรรยากาศ
พี่ๆเขาเพิ่งว่างๆกันครับ
ตอนซ้อมเสร็จ
บรรยากาศตอนซ้อมเสร็จครับ
It's the devil's theory, show no love. You run your mouth, don't turn around. There's raining blood up in the south. And if you got a fucking problem, come and solve it. Hope I promise it's gonna be your last breath. Murder, murder, meet your death. Doom set, what I rep, I keep it real until I die. While these busters talking fanny shit, homie, quit your crying. You just jealous cause we making hits. Why you spitting lies? Fuck the trio taking over, I can see it in your eyes. Know you're fucking with a killer that be all up in the mask. It's your head, it's all I'm chilling. Leave your body in the trash. Hide your face at ten K, homicide, evil stank. Let the music do the talking while you're talking like a lame. Drag your body through the river, make your Beg for your life, having evil thoughts of murder as I'm gripping on my knife. See you red in the night, getting fucked, I'm down to fight. Pussy boy, come try your luck, I got you dead in my sight. Quick to whip the bitch with the pistol grip, I don't need shit. Bust the lip, the blood you spit. Watch you lay, I smoke the spit. Drag your body to the pit, break your bones so you can fit. Set that shit ablaze, then I sacrifice you to the six. Trio run this devil shit, busting all these other clicks. Fuck with us, you get the clip. Watching as your blood drip, feeling like a schizophrenic. Filled with rage, I'm so satanic. Fuck a Xanax, I don't panic. But still stuck with all this manic. I'm insane, my mind deranged. Can't control my fucking brain. Ten gauge here to bring the pain. Detrimental to all you lames. Fingers twitching for that Glock. fifteen rounds will knock you off. Midnight creeping down your block. Next victim is Photoshop. Your body will fucking rot. Y'all ain't bout this evil shit. You counterfeit, hypocrite. Trying to stay
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา Demon Drift Team ด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่หงอดขอขอคุยเป็นการส่วนตัวกับพี่หงอดคืออยากปรึกษา การเริ่มต้นนะครับคือผมจะต้องแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ roll bar ต้องควรเป็น chromoly เลยไหมหรือว่าจะต้องเป็น step ไหนดีเริ่มต้นเลยสำหรับผมที่จะเอารถเข้าไป
เริ่มต้นจริงๆเอ่อเริ่มต้นจริงๆก็คือ ที่หญิงเหล็กก็ได้ครับ เหล็กแต่ต้องมี มีไซส์มีขนาดตามมาตรฐาน
อืม
อ่าแค่นี้ก็ เริ่มต้นก็ไปได้แล้วครับ
อยู่ที่ว่าเราจะเอาทรงไหนอะไรยังไงจะจะ
อืม ว่า ใช่ใช่ใช่ครับ
spot ตัวถัง
ใช่ spot spot ที่จริงเราก็
กี่จุด
spot แค่แบบช่วงพวก subframe ทาก roll bar เริ่มต้นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ทีนี้คือผมจะถามว่าอันเนี้ยคือเป็น step เริ่มต้นเราสามารถมาทำ
ใช่
body เสริมตัดหัวตัดท้ายได้ในอนาคตไหมครับ
ได้ได้ครับได้ครับ
ก็คือทำรอไว้
ทำล้อไว้ก่อนเอา cockpit อะไรให้มันแบบแน่นหนาถาวรอะไรก่อน
อืม ครับ
อ่าที่เหลือเราค่อยอยาก up อยากอะไรเราก็ไปเพิ่มรถขึ้นมาอีกอีกทีหนึ่งในช่วงล่างก็แบบ
ครับ
เออก็แบบเอาแบบที่พอใช้ได้ก่อนแล้วก็มีชุดเลี้ยวชุดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบพลังเครื่องก็ตามพลังเครื่องมากกว่า
ครับ เครื่อง ผมถามพี่นิดนึงเครื่องผมอะที่อยู่ตอนเนี้ย
เออ
รอดไหม
<laughs> พี่ว่ารอดอยู่นะ <laughs> ลองดู
มัน อาร์ บี ยี่สิบ อี ไม่โบเกียร์ออโต้อันก็คืออันดับแรกทำ
อ่า
body เสร็จก็เห็นพี่ก๊อฟบอกหรือว่าพี่บอกเนี่ยแหละอ่าจะต้องเปลี่ยนเกียร์ก่อนแล้ว
อ่าใช่มีเกียร์มีอาจจะมีเกียร์มีคลัตช์มีขึ้นเฟืองท้ายเพื่อให้มัน
ก็คือหาให้มันขับง่ายขึ้น
ตอบรับกับแรงม้าที่เรามี
อืม
อ่า ไม่งั้นเราจะ ปั่นไม่ไหว
ครับ
อ่าเพราะแรงม้าด้วยแบบแรงม้าเราน้อยมาก
อืม
อืมเดี๋ยวเราต้องเซตเพื่อที่ให้แบบรถเรา drift ได้มี angle อะไรอย่างเงี้ยให้แบบขับสนุกได้
มีชุดเลี้ยวมีโช้ค
ใช่ขับเที่ยวได้
เนี่ยผม step ของผมใน concept นะผมไม่รู้มันจะออกทะเลหรือเปล่าผมจะต้องการรถที่สามารถ
อ่า
drift ได้ด้วยขับไปซื้อเกาลัดเยาวราชได้ด้วย แอร์เย็นเพลงเพราะ
ไปได้นะไปได้นะไปได้นะไปได้ไปได้ เออดิบได้ไปได้ขับเล่นขับสนุกได้พร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาหั่น
อารมณ์รถ missile พี่
ใช่สไตล์คล้ายๆมิสไซล์ครับ
อ่า step นั้น
ใช่
step นั้นเลย วันนี้วันนี้มีมีมีถ่ายไว้อยู่
ไปได้
มี GoPro มุมหน้าหลังด้วย
อืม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 
missile
ได้
ก็คร่าวๆประมาณนี้
ใช่ก็เข้าประมาณนี้ครับมีช่วงล่างมีชุด diff อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็สามารถเรา
ครับ
diff ได้แล้ว อยู่ที่พลังเครื่องเราด้วยเราเซตเข้าหาพลังเครื่องเราที่แบบ
อืม
ตามงบตามอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ครับ ครับ สำคัญอยู่ที่คนขับด้วยขับได้หรือเปล่า
เออใช่คนขับ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เออขับได้อยู่แล้ว
เกมอ่ะขับได้นะ
อืม
แต่มาดูของจริงว่าเราจะเอามาประยุกต์ใช้กับมันได้ยังไง แต่ผมว่าอันเนี้ยคือ
อืม
ผมว่าน่าจะได้อะ น่าจะได้
พี่ว่าถ้า ในเกมมาแล้วพี่ว่ารถรถจริงน่าจะง่ายนะ
ในเกมขาดแค่แรง G พี่
ใช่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 
สำหรับผมนะขาดแค่แรง G เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับเพื่อนๆ
อืม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่หงอนมากครับผม เดี๋ยว
ครับ
คลิปหน้าที่เอารถไปแล้วเดี๋ยวผมจะขอเข้าไปคุยรายละเอียดลึกๆกับพี่อีกทีขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่
ได้ครับยินดีครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่กับพี่เดย์นะครับผม แต่ผมหาพี่เดย์ไม่เจอครับพี่เดย์อยู่ไหนวะ
ครับ ไปไหน ไอ้เหี้ยเดินเดินเดินตัดกันเลยนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีครับพี่ โหพี่วันนี้แกล้งผมปะเนี่ย
อ่าเล่นฮะ วันนี้เหรอก็เรารู้จักกันมาสักพักแล้วเนี่ยหรอป่ะแต่ยังไม่เคยมีโอกาสมาเจอกันที่สนามจริงๆ
ใช่ใช่ ใช่
ส่วนมากก็จะเล่นอยู่ใน Assetto ด้วยกัน
ใช่ครับ
วันนี้ โชคดีโชคดีทั้งของพี่และของเราเลยเพราะว่าวันนี้ได้มาขับรถปั้น
อ่า
ซึ่งเป็นรถที่ผมชอบมากๆแล้วก็ขับในเกมเนี่ยตลอดอยู่แล้ว
เจมดีมเลยนะเอชจีเค
เออวันนี้ก็เลย ชวนขอแล้วแต่ไม่ได้บอกให้คนอื่นนั่ง ก็ลองให้ดูจะได้รู้ว่าเป็นยังไง เป็นไงบ้างเป็นไงอ่ะถามความรู้สึกเราดีกว่า
โหพี่ มัน คือแรงจีมันมหาศาลมันไม่เหมือนในเกมพี่
อืม
คือจังหวะที่พี่โยนเข้าไปอ่ะ ใจผมคิดว่าเย็ดเข้ น่าจะคือกำแพงแม่งอยู่ข้างหน้า แต่คือพอโยนเข้าไปปุ๊บอ่ะ
อ่ะ
พอพอได้จังหวะคือดึงเบรกเหยียบคลัตช์ดึงเบรกมือใช่ป่ะแล้วก็ส่ง เติมคันเร่งส่งแล้วก็คือเพื่อดึงรถออกมา
ถูกอ่าไอ้วันเนี้ยที่ทำอ่ะก็คือวิ่งมา
คือ ตรงนั้นอ่ะ
เกียร์สี่แล้วโยกก่อนแล้วก็สะบัดปึ้งแล้วดึงเบรกมือเพื่อให้รถมันไหลออก
โยน ใช่ใช่
แล้วเราก็ค่อยแต่งอาการ angle ให้เข้าไปเพราะว่าตอนเปิดวันนี้เนี่ยเปิดแบบสุด angle ของมัน
ใช่ท้ายเข้าเลย
ใช่ ก็เลยแบบอยากให้รู้ไงเพราะว่าปกติถ้าโยนธรรมดาก็นั่งไปแล้ว
อ่า
มีคันนี้เอ่อช่วงล่างได้พอดีก็เลยใส่ให้ดูเลยจะได้รู้ว่าเออ
ใช่
feeling มันเป็นยังไง
feeling feeling ใช่ไหม
ใช่
ความรู้สึก ครั้งแรกที่นั่งคันเนี้ย หวิว
<laughs> วิว
น่ากลัวน่ากลัวหูคือเวลาจังหวะรถบูทมาเนี่ย
อ่ามันดึงใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ดึง
คันนี
กี่บาร์พี่
้ สามพันสี่บูตอนวิ่งบาร์หก
ใช่สามพันสี่ด้วย
สามพันสี่ด้วย
สามพันสี่หัวฉีดกี่ซีซีพี่อันนี้
น่าจะพันกว่านะเพราะว่าน่าจะเป็นน้ำมัน อี แปดห้า ก็ต้องพันปลายๆอยู่แล้วพันหก
อ่า ฉีดป่ะตอนที่พี่วิ่ง
ตอนวิ่งไม่ได้ฉีดครับเพราะว่าจริงๆคันนี้มีครบเลยมีทั้งเอ่อ
ไม่ได้ฉีด
anti-lag นะฮะแล้วก็มีไนตรัสด้วยแต่ว่าปิดไนตรัสวิ่ง
ไม่ได้ฉีด ขนาดไม่ได้ฉีดนะ
ใช่ ใช่ช้านะเมื่อกี้
โอ้เอาเรื่อง โอ้โห พี่ร้องช้า เดี๋ยวมีมีใน
<laughs>
GoPro
เอางี้เดี๋ยวมีขออีกหนึ่งรอบเดี๋ยวรอบหน้ามาวิ่งกันอีกเนี่ยเดี๋ยวเอารถของพวกผมมาวิ่งด้วยแล้วเดี๋ยวให้ไปลองอีกหนึ่ง feel อันนั้นแบบเข้ามือกว่าเพราะคันนี้มันนั่งแล้ว
ใช่
เหมือนนั่งขับโกคาร์ทอะอยู่อย่างงี้
พวงมาลัยติดเข่า
<laughs> ติดเข่า
เวลาโยนทีนึงเวลาแต่งอาการต้องห่างขา
เวลาวิ่งเนี่ยพอจะโยนแรงๆใช่ไหมต้องถ่างขาก่อน <laughs> แล้วก็หุบขากลับ
เอาเรื่องเอาเรื่องโหวันนี้โคตรมันพี่ขอขอบคุณพี่เดย์มากครับที่
ได้ ยินดียินดี
ชวนขึ้นไปนั่งบนรถ ตอนแรกจะขอติดแค่ GoPro พี่พี่เดย์บอกว่าขึ้นมาเลยมันๆวันนี้เดี๋ยวจัดให้เหมือนแกล้งอ่ะเหมือนเรียกเหมือนเรียกไปฆ่าไงก็ไม่รู้
มาเลย ใช่ ใช่ เฮ้ยแต่มันสนุกเดี๋ยวนั่งอีกสักสองรอบจะมันละ
ใช่รอบสองผมเริ่มสนุกแล้ว
เออเห็นไหมบอกแล้ว
เริ่มสนุกเริ่มสนุก
ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงเพราะว่านี่ก็เป็นคนที่ดูเนี่ยก็จะเล่นเกมกันอยู่แล้ว
ครับ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้กลับมาเล่นอีกรอบเพราะว่ารอบแรกเนี่ยบอกจากใจเลยหงุดหงิดมากๆ <laughs> ด้วยความที่เราเล่นเราขับรถจริงแล้วก็ไปลองในรถเอ่อในในเกมเนี่ย
อารมณ์
มันมันมีความที่มันยังไม่ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าครับ
อ่าเรื่องของการที่เราคุมคันเร่งกับคลัตช์เนี่ยที่มันต่างกันนิดนึง
ครับ
ตอนนี้เริ่มเข้าใจกับมันแล้วเราก็ต้องปรับตัวเองใช่แล้วก็ตัวเกมอย่างที่บอกคือมันปรับมาใหม่ใช่ไหม
อ่าเล่นง่ายขึ้น อัปเดตใหม่ ใช่
ก็ดีนะมันก็เหมือนได้ซ้อมจากเกมเนี่ยผมซ้อมมา สี่ห้า วันติดๆเนี่ยแล้ววันนี้กลับมาซ้อมอีกรอบเนี่ยมันก็ได้อีก feel หนึ่งเลย
อ่า ก็คือไม่ช้ำรถ
เออถูกต้องมันจะได้ลองอะไรบางอย่างที่เราอยากจะลองในเกมก็ถือว่าคล้ายพอสมควร
อ่า ใช่ ปรับได้ทุกอย่าง Angle Toe in Toe out Caster มุมล้อได้หมด อัตราทดเกียร์
ใช่ ใช่
เพิ่ม boost เต็มที่ไม่ต้องกลัวพังครับ
ถูกต้อง อันนึงยังปรับไม่ได้
อะไร
caster
เออ ใช่ ยังไม่อัปเดตใช่ใช่
caster เนี่ยไม่ยอมให้ปรับสักที
แต่ถ้าเป็น อ่า CarX Drift แม่งทำได้
เออใช่ <laughs> คือข้องใจคือไปเล่นไทยดิฟอยู่แต่เล่นจอยไง
อ่าทำได้ทำได้
แล้วก็เลยกลับมาเล่น Assetto เพราะว่ามันใช้พวงมาลัย
อยู่ที่รุ่นรถ อยู่ที่รุ่นรถด้วย Assetto บางคันแม่งปรับไม่ได้ ล็อกไว้
อ่ามันปรับไม่ได้เลยเนี่ย Assetto ใช่ป่ะ
ใช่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 
ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าใครที่ดูกันอยู่อยากจะลองเนี่ยแนะนำมานี่ครับซื้อกับทาง RACEZONE
ครับผม
ซ้อมกันก่อนถ้าวันหนึ่งคุณพร้อมจริงๆแล้วมาขับรถ
ใช่
drift จริงๆเนี่ยก็มาสนุกกันได้
เนี่ยพี่มันปัญหาเกิดตรงที่เล่นเกมนี่แหละ เล่นเกมแล้วก็เจอพวกพี่ๆเนี่ยแหละเซียน
ครับ ตอนนี้เสียอะไรฮะ
เซียนรถเดี๋ยวจะไปพี่หงอดแล้วจะไปทำ
อ๋อ
body ก่อน step เบื้องต้น beginner
โอเค
ตามพวก
ได้ลองยัง
ยังไม่ได้ลอง
งั้นเอางี้รอบหน้านัดกันเลย มาลองกับพี่ เอาไหมเดี๋ยวพี่สอน
ผมยังก็ยังไม่เคยลองรถจริง
ไม่ต้องลองเดี๋ยวพี่มีรถเซวิโลทางพี่อยู่แล้วให้ลองหรือไม่ก็เนี่ยคันรถถังของทีมก็ได้ ขับกันได้อยู่แล้วพวกเราสบายๆ
ได้พี่
จัดไปสัญญานะมา
ได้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 โอเคขอบคุณครับ
โอเคทุกคนเป็นพยานรอบหน้ามาลองวิ่งด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวนั่งรถสองร้อยด้วย
ผมว่าน่าจะ คาโลยายนงพี่
เอ้ย พูดถึงแบงค์ได้ไหมน้องแบงค์อ่ะคราวที่แล้วมาเนี่ยมาวิ่งโดนัทได้เลยนะ
ได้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 เทพแบงค์ใช่ พี่ปอน
เออตอนวิ่งกับรถพี่ปอนเนี่ย
อ่าขับ อ่าเลเวลใช่ไหมสามยูป่ะคันนั้น
เลเวลใช่ อันนั้นน่าจะสองหนึ่งหรือหนึ่งอะ
ยูแซด อ่าดูคลิปอยู่ดูคลิปอยู่
เดี๋ยวเราต้องเอามั่ง
ได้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 
โอเคจัดไป
โอเคเจอกัน
ยินดี
ก็เจอกันครั้งหน้าครับช่วงนี้ผมมา
บ่อยๆ
บ้านบ้านหลังที่สองแล้วพี่มาทุกอาทิตย์เลยอ่ะ
<laughs> เออเห็นอยู่ดูอยู่นะยังไงเดี๋ยวติดตามแล้วกันขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณพี่เดย์มากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับคุณน้ำ
อร่อยพี่
โอ้โหตรงคอนเซปต์ร้านเลยนะ
คอนเซ็ปต์อะไรพี่
กินทันทีขี้ทันควัน
อันนี้ต้องรอหมดก่อนใช่ไหม
<laughs> ใช่ <laughs> หมดปุ๊บบูธมาทันที
บูธกี่ปอนด์พี่
ครับน่าจะบากว่าไม่ต้องเบ่งเลยผัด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 เลย
กี่บาร์บาร์ ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมอันนี้รับออกงานนอกสถานที่ด้วย
<laughs> ใช่ครับร้านเก็บอ้วนก๋วยเตี๋ยวหมูในแกะบางใหญ่ครับก็จะมีก๋วยเตี๋ยวมีส้มตำไก่ย่าง
ครับผม ครับ
ครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ
วันนี้ก็ดูบรรยากาศการซ้อมของพี่ๆนักแข่งนะครับ Demon Drift Team แล้วก็ขับยี่สิบสี่นะครับผมก็อารมณ์ค้างครับก็รีบคุยกับพี่หงอดครับวันนี้ก็ว่าจะเอารถเข้าไปทำแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อี พี ถัดไปนะครับผมวันนี้ขอตัวก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับครับ